สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับเลขเด็ดเลขดังงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 64 นะคะ นี่ก็จะเป็นของแอดปัญญานะคะ เมื่อวันที่ 16 เดือน 9 เนาะกันยานะคะ ก็เข้า 35 นะคะ ก่อนอื่นจะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจที่หาคลิปใหม่ๆมาให้ชมทุกงวดนะ อันนี้ก็จะเป็นของวันที่ 1 ตุลานี่เลยนะคะ ของแอดปัญญา ใครชอบตัวไหนเล็งไว้ตัวไหนก็เอาตัวนั้นนะคะ ชอบเจ้าไหนก็ตามเจ้านั้นนะคะ เราก็มีมาให้เลือกหลายๆเส้นทางนะคะทุกคน นี่จะเป็นเจ๊นุกนะคะ เจ๊นุกเลขมหาเฮงเนาะ อันนี้จะเป็นเลขของที่เขาฟันให้นะคะ เจ๊เขาฟันให้ส่วนสายด่วนก็มาวันที่หวยออกเลยนะคะ อาจจะไม่ได้ลงให้นะคะ ใครที่อยากได้สายด่วนก็คือคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างเลยนะคะ ถึงวันเราจะมาส่งให้นะคะ นี่ก็จะเป็นเลขปฏิทินนะคะทุกคน หรือลั่นกันใหญ่เลย เข้างวดที่แล้วเนาะ 935 เต็มๆเลยนะคะ งวดนี้ก็เอามาฝาก แล้วก็มีหลายเจ้าหลายใบด้วยนะคะ สามารถเลือกเอาได้เลยนะคะ ใครที่เคยเห็นผ่านหูผ่านตามั่งแล้ว แล้วก็เคยตามใบไหนก็ตามใบนั้นเลยนะคะทุกคน รู้สึกว่ามีแบบหลายใบเหลือเกินเนาะ แล้วก็เอามาให้หมดเลย แล้วแต่จะชอบเนาะ แอดเองก็เลือกเอาเหมือนกันนะคะทุกคน เลขปฏิทินแต่ละใบไม่เหมือนกันซะด้วย <laughs> นี่ก็ แต่อันนี้จะไปเจอมาจาก TikTok นะคะทุกคน แล้วก็เป็นเนียนน้อยนะคะ เนียนน้อยก็เข้าๆหลุดๆเนาะอันนี้ก็น่าจะมีคนเคยรู้จักแล้วนะคะทุกคน เนียนน้อยนี่คือแต่ก่อนก็คือดังมากนะ ตอนนี้ก็ช่วงหลังๆมานี่ก็มีหลุดมั่งอะไรมั่ง เป็นแค่แนวทางนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสเนาะ แบบมีเข้ามีหลุดเรื่องธรรมดา อันนี้แอดเพิ่งเจอนะคะทุกคน แอดยังไม่เคยตามเลยนะคะ เพิ่งเจอแล้วก็เอามาฝากนะคะทุกคน เห็นว่ามันเข้า ก็เลยเอามาดูเนาะ เอามาพิจารณาดู แนะนำให้ซื้อกินแบ่งรัฐบาลนะคะทุกคน จะเป็นวันที่1ตุลานะคะ แล้วก็จะมีของวันที่16กันยามาให้ดูด้วยนะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะนี่ค่ะ นี่จะเป็นงวดที่ผ่านมาเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ทุกคน90กับ35เนาะ ก็ ใครที่ชอบอันไหนเจ้าไหนก็สามารถติดตามได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเนาะ คลิปต่อๆไปที่เราลงไป จะได้แจ้งเตือนเป็นคนแรกเลยนะคะ แล้วก็มาอีกนี่ค่ะ อันนี้ก็จะไปตรงกับเลขปฏิทินสุดท้ายที่เราลงให้หรือเปล่า ก็ ลองพิจารณาดูนะคะ เอามาเปรียบเทียบดูนะคะ นี่เขาหมอเข้าทุกงวดเหมือนกันนะคะ ทุกคน อันนี้ เป็นปฏิทินที่เราลงไว้คลิปแรกแล้วนะ ก็เอามาย้ำอีกทีนะคะ ทุกคนเผื่อจะลืมเนาะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ทุกคนจะได้เป็นเพื่อนกัน จะได้ รวยๆปังๆไปด้วยกันนะคะ ทุกคน ปังทุกงวดเลยนะคะ จะมีเลขเด็ดเลขดังมาให้ทุกงวด แล้วก็สามารถติดตามเราได้อีกช่องทางหนึ่งทาง TikTok นะคะ ทุกคน TikTok ก็ไม่ใช่ย่อยนะคะ เรามีทางฮานอยมีทางลาวนะคะ ก็ใครที่อยากให้แอดลงฮานอยลาวใน YouTube ก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ จะมาลงให้เป็นวันๆเลยนะคะ ทุกวันนี้ขอบอกเลยว่าปังมาก ปังมากเลยนะคะทุกคน นี่จะเป็นเลขของ พ่อใหญ่เก๋านะคะ พ่อใหญ่เก๋านี่งวดที่แล้วก็ให้เป็นแบบนี้นะคะ ไปจับคู่เอาเข้าทุกงวดเหมือนกันนะคะ เข้าทุกงวดนะคะ ไปจับคู่เอาใครอยากจับตัวไหนใส่ตัวไหนก็จับคู่เอานะคะ รู้สึกว่าจะไปตรงกับของเฮนันนะคะ89เนาะ นี่ก็ มาอีกแล้วพี่น้อง ก็ลองดูนะคะ ก็จะมี ใครที่สายลูดสายวิ่งเนาะ3 4 5เนาะ แล้วก็มี33 35 43 45แต่แอดชอบ43นะคะแอดชอบ43นะคะ ซื้อแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน